คุณก๊อฟได้เล่าเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เมื่อตอนเข้าค่ายลูกเสือ ตกดึกมีกิจกรรมการเข้าป่า แต่คุณก๊อฟได้เดินพลัดหลง กับกลุ่มเพื่อน แล้วพอจะเดินกลับฐาน คุณก๊อฟก็ได้พบร่างปริศนายืนกลางทาง จ้องมองมาที่คุณก๊อฟณ วัดร้างบนภูเขาใกล้ๆกับค่ายกิจกรรมลูกเสือ คุณก๊อฟได้วิ่งหนีร่างปริศนาที่เจอระหว่างทาง ในระหว่างที่คุณก๊อฟกำลังหาทางออก บรรยากาศโดยรอบๆมืดและเงียบสงัด แต่แล้วคุณก๊อฟก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเคลื่อนที่เข้ามาหาคุณก๊อฟแล้วคุณก๊อฟก็ได้คำตอบอยู่ตรงหน้า ทำให้คุณก๊อฟตกใจอย่างสุดขีด แล้วคุณก๊อฟก็ได้วิ่งหนีอย่างสติแตก พอรู้สึกตัวอีกทีก็เหนื่อยแทบขาดใจอยู่ตรงอุโบสถร้างแล้ว ก๊อฟเล่าว่ารู้สึกกลัวที่สุดในชีวิต และคิดว่ายังไงคืนนี้ก็จะนอนในอุโบสถแห่งนี้ถึงเช้า คิดว่ายังไงตอนเช้าอาจารย์ก็ต้องออกตามหา แล้วไม่กี่อึดใจ กลิ่นเหม็นอับก็ลอยมาใกล้ๆคุณก๊อฟก็ได้รู้ว่าความกลัวแบบสุดขีดมันเป็นยังไง